สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ หลังจากที่เมื่อวานได้ลงคลิปนั้นไปพี่น้องกับไอ้เจ้าเสื้อสูบตัวนี้แหละ ไอ้ canfly นี่แหละ ก็วันนี้ก็ ถอดพี่น้องถอดเครื่องดู ก็ผลปรากฏว่าก็ ยังปกติดีพี่น้อง เสื้อสูบอะไรลูกสูบอะไรก็ยังปกติดี แต่ว่าเนี่ย สังเกตว่า ไอ้ผนังเสื้อสูบนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยบ่เห็นดอกเนาะเป็นมืดๆเนาะ ผนังเสื้อสูบนะมันจะเปลี่ยนสีแล้วนะพี่น้อง คือมันจะ ว่าง่ายก็คือไอ้ สารเคลือบไอ้ผนังเสื้อสูบนี่มันหมดนะพี่น้อง มันเริ่มถลอกเริ่มหมดแล้วนะแต่เสื้อสูบ ลูกสูบมันไม่ได้ลายเด้ <coughs> ว่า <coughs> ว่ากะผนังสูบเอ้ยผนังเสื้อสูบ ลูกสูบไปยังพวกนี้มันก็ไม่ได้ลายไม่ได้อะไรพี่น้อง ก็คือว่าแหละแต่ว่าคือมันผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นสารเคลือบไอ้ผนังนี่แหละที่มันเสื่อมสภาพนะพี่น้อง เพราะว่าเลื่อยตัวนี้เนี่ยมันเป็นไอ้เสื้อสูบตัวนี้มันเป็นไอ้เสื้อสูบราคาถูกพี่น้อง100 กว่าบาท ก็เหมาะสำหรับงานที่ไม่หนักมากนะพี่น้อง แบบนานๆจะตัดทีเนี่ยมันก็เหมาะอยู่คุ้มค่าอยู่ แต่ถ้าเราจะไปใช้ตัด ไม้ทุกวันเนี่ยอัดงานหนักๆนี่มันสิแบบ ผมว่ามันไม่คุ้ม บ่คุ้มมันหยังวะติ ราคาน่ะมันคุ้มอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันไม่คุ้มกับการถอดเสื้อเนี่ย เพราะว่าลำพังนี่ การถอดเปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบนี่มันเสียเวลานะพี่น้องมันเสียเวลาเพราะเราเปลี่ยนทีนึงมันก็ใช้เวลาสักพักนะแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าได้เปลี่ยน ลูกสูบเสื้อสูบก็อยากให้ใช้ อันดีๆไป สำหรับใครที่ใช้งานหนักนะ แต่สำหรับใครที่บ่ได้ใช้งานหนัก ใช้แค่นิดๆหน่อยๆนานๆใช้ทีอะไรแบบนี้ก็ เอาเสื้อสูบราคาถูกได้พี่น้อง เสื้อสูบราคาถูกได้ แต่สำหรับไผที่มักแฮงมักซาดิสหรือว่าใช้งานหนัก รับจ้างอิหยังจั่งซี้ก็ <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้องก็ให้ใช้ของดีๆหน่อย ก็คลิปนี้ก็ผมก็สิมาเปลี่ยนใส่ไอ้ เสื้อสูบดำนี่แหละพี่น้อง เจ้าไอ้ canfly นี่แหละ เสื้อสูบ canfly ตัวนี้แหละ สิใส่ลองเบิ่ง ลูกดำด้วยเด้ เพราะว่าที่ใส่ไปอันนี้ ชุดก่อนนี่ เสื้อสูบราคาถูก ลูกธรรมดา อันนี้ลูกดำเขาบอกว่ามันเคลือบสารเทฟลอน มันทำให้ลูกสูบไหลลื่นว่าซั่น ก็เดี๋ยวลองดูพี่น้อง เดี๋ยวลองดู ผมจะใช้ลองดู เราจะทดสอบให้พี่น้องดู แต่ว่าผมจะไม่ได้อัดคลิปทำวิธีการถอดประกอบให้พี่น้องดูเด้อ เพราะว่ามันสิยาวพี่น้อง มันจะยาว ผมสิตัดไปพู้นแล้ว ตัดไปคลิปหน้า หลังจากที่ผมประกอบอะไรเสร็จหมดนั่นแหละ เดี๋ยวจะทดลองทดสอบให้พี่น้องดูว่ามันเป็นแนวใด มันสมกับราคาไหม กับราคา 445 บาท เสื้อสูบยี่ห้อ canfly พี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง ถอดเสร็จแล้วก็นี่แหละ เสื้อสูบราคาถูกพี่น้อง แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะพี่น้อง ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่สะใจผม มันเป็นวอดๆ แวดๆ เครื่องมันไม่นิ่งพี่น้อง เครื่องมันไม่นิ่ง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม